บ้านอะไรนะบ้านพราน
สวัสดีครับ
บ้านพราน
อยู่พรานใต้ครับ
ใต้สวัสดีครับครับ
ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
เสียครับเสียครับดูทุเรียนครับดก
เป็นภูเขาไฟดินแดงครับ
โอ้ดินแดงเนาะทีนี้เป็นดินแดง ถ้าสวนยายลันนะไม่ใช่ดินแดงนะครับ มาชมของเขาหน่อยว่าเขาใช้อะไรน่ะถึงดกดีแท้
โอ้โห
ลูก
ทุเรียนนี่นะต้นนี้
ดูครับดูครับ
เยลันของคนแน่นอนของเยลันเด้นี่
แน่นอนสิครับอายุเขากี่ปีแล้วนี่
อายุเขากี่ปีลุง
นี่จะเข้า7 ปีแล้วครับ
โอ้ยทุเรียน
โอ้ 7
ดู
7 ปี
ปี
ต้นค่ะ ดูต้นแตกลายงาค่ะ
แตกรายงา
ต้นผิวก็งามเนาะ
ครับ
ผิวงามเหมือน
สวยลูก
โอ้
ผิว
เยอะ
โหสวย
สวย
ลูกเยอะลูกเยอะลูกเยอะ
ทุกต้นเนี่ยพาทุกต้นเลยค่ะเนี่ยสวยมาก โอ้โห
ลูกเยอะนะครับ
ปกติเดี๋ยว
ใบก็สวยครับใบก็ดูดีอยู่
ปีเนี้ยลุงเอาไปจักลูกนี่ทุเรียน
ครับ
ต้นนี้น่าจะประมาณสัก60 ลูกเนาะ
60-70แล้ว
เกินอยู่บ่ลุง
เอ
อันนี้คือตัดไป้แล้วมีย่างนี่ตัดไปแล้วย่าง
ย
ยังครับต้นนี้ยังไม่ทันตัด
ยังครับยังน่าจะตัดพร้อม
อ๋อ
ยังไม่ทันตัดอันนี้น่าจะประมาณอัน20อันมิถุนาครับ
กันใช่ไหม 20 มิถุนา
อ๋อ 20มิถุนา
ครับ
ทุกต้นทุกต้นค่ะ ทุกต้น
20มิถุนาแต่ว่าลูกมันก็สวยเนาะขั่วโอ้โหแน่นอนเนาะ
ใช่
ขั่วเหนียว
ก็ใช้
มันหนา
ตอนทำไปใช้อะไรใช้อาดีด้วยใช่ไหม
ใช้อาดีด้วยครับเน้นอาดีเพราะว่าไอ
ต้นโทรมปีที่แล้ว
ครับ
ต้นมันส้มบ่
แล้วก็ตอนบำรุงต้นฟื้นฟูต้นก็ใช้อาดี มาตลอดนะครับ
อืม
อ๋อใช่
แต่ตอนนี้ก็บำรุงผลก็ใช้อาดีผสม ไปกับพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ
สมกันได้ครับอาดีกับแคลเซียมโบรอนเนาะ
อ๋อ เพราะว่าขั่วมันเหนียวมันยาวนะมันบ่รุดร่วงง่าย
ใช่ใช่มาดูต้นอื่นบ้างเดี๋ยวเขาจะว่าเราดูแต่ต้นเดียว
ทั้งหมดนี่จักไรค่ะจ้าลุง
นี่ต้น อัน
ตัวนี้ก็สวยโอ้ตัวนี้ทำไมดกจัง
ต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่นี่ก็น่าจะประมาณ
ต้นใหญ่
นี่ตัวนี้ก็ดกนะนี่
4 ไร่ครึ่งครับ
อ๋อ4 ไร่
ดกนะ
ผมปลูกครับกับผมปลูก10
5ไร่อะเนาะ
คูณ 10นะครับ
อ๋อปลูก10 คูณ 10ห่างกันระยะห่างแม่นบ่
ใช่ครับเขาที่เขาสวยดินแดงน่ะเขาปลูกห่างอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อปลูกห่าง
ต้น
ครับ
อู้ต้น
ใหญ่ค่ะต้นใหญ่
ต้นใหญ่เร็ว
อันนี้มันแซงกันขึ้นได้มัดแบบนี้ได้บ่ลุง
เขาเรียกว่าอะไรนะโยง
เต้า
เต้าลูก
เต้า
เต้าเต้าลูก
ไอเราก็ไม่เคยทำเนาะสวนยายรันไม่เคยทำ
เออ
ยายรันยังไม่เคยเต้าครับ
เสียเวลาเต้านิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวลมโยกเดี๋ยวฉีก
ลมมา ลมโยก
อ๋อ
วันนั้นฉีกไปลูกนึง
อ๋อ
โยงไม่ทันเต้า
อ๋อ
เพราะว่าต้นสูง
ไม่ทัน
ต้นโตต้นสูง
ลูก 3 โลกว่าเสียดายมากเลย
อ๋อ
เออพูดถึงแต่ว่าขวบมันก็เหนียวนะ
เดี๋ยวสิ
มันกันเหนียวมันเหนียว
ขั้วเหนียวขั้วอวบขั้วใหญ่ดีครับ
ก็ใหญ่ดีเนาะใช้
อืม
ครับ
อาดีใช้อาดีก็ขวด
สีผิวก็สวย
สีผิวสวยเนาะ
สีผิวสวย
อืมเปลือกมันบาง
ไม่ค่อยมีราดำไม่มีราดำนะครับ โอ้ยใสมากเลยลูกใสมากเลย
ดูต้นเขาเนี่ยช้าทุกต้นโอ้โห
อืม
ยายรัน
เท้าเลย
กี่ปีเธอถึงจะได้ขนาดนี้
อย่ารันไม่ได้หรอกดินทราย
โอ้ยอีกหน่อยก็ได้แล้วอย่าดันใจเย็นๆ
ฟื้นฟูดีๆก็ได้เลยเย็น
มาดูต้นอื่นบ้าง
อย่าดันใจเย็นๆอีกหน่อยยายรันก็ได้
วันนี้จะพา ไอ้ใครจะของสวนนี่ผมเหรอเดี๋ยวจะพาดูเอง
เอาท่าน
อ๋ออันนี้คือเขาเฮ็ดพักน้ำไว้เป็นบ่ลูก
เป็น วิทยากรประจำรายการไง
มา
ฮะลุงเขา
ดูต้นนี้
ดีต้องให้ยกพักน้ำ
อันนี้ว่าพักน้ำแล้วก็สูบไปหดอีกทีหนึ่งครับตัวนี้มันเป็น
อ๋อเลี้ยงปลาพร้อม
เลี้ยงป้าพร้อมครับ
ปลามันตอนนี้ผมโละออกแล้วเพราะว่า
อืม
อันผมเลี้ยงปลานิ่นนะมันโตซ่า
อ๋อ
แต่คันเลี้ยงปลาเค็งกับปลาตะเพียนปลาขาวเฮา
อืม
มันจะโตไวนะครับเพราะว่าเป็นพวกปลาที่เพิ่นหากินธรรมชาติเพิ่นได้
ครับ
อ๋อ
ปลูกอัน เลี้ยงปลานิ่นบ่ค่อยโต
อ่า
เอาดินแดงแล้วทำไมต้องเอาดินแดงมาถมด้วย
เออ
ไม่ที่ขุดสระไงเอาไว้เผื่อไปปลูกต้นไม้นี่เห็นไหมเขา
เหรอ
อ๋อขุดสระ
นี่
ผมเลยงงนะนี่เห็นดินแดงกองไว้นะว่าดินแดงถมดินแดง
ที่อยู่โนนคูน พี่สาวเขาไปได้แต่งงานอยู่โนนคูนเขาอยากได้ดินแดงไปปลูกก็เลยเนี่ยได้
เออ
อ๋อ
น่า
ขุดสระและกองไว้
อ่ะสรุปตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ดูต้นนี้ด้วยดูต้นนี้ด้วย
เป็นไงบ้างในต้นนี้เนี่ย
ถ่าย ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็ เขาก็ต้าไว้แล้ว
อืม
ต้าไว้แล้วเยอะอยู่
เอาลุงเข้ามาเลย
สวยสวยสวย โอเคมา มีพันธุ์อะไรบ้างนี่อยู่นี่มีพันธุ์อะไรบ้างนี่
มีหมอนทองกับหลงลับแลแล้วก็มูซังคิง
ไหนหลงอยู่ไหนขอไปดูหลงหน่อยครับ ไหนหลง
หลงอยู่ต้นนู้นครับแถวนู้น
โอ้ต้นใหญ่นี่ทำไมดกจังวะ ดกมากเลยต้นใหญ่นี่
เป็นยังไง
เป็น
อลัง
เออ
ดูต้นด้วยต้นน่ะมันไม่ชอบมัน
แต่พันธุ์นี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเป็นพันธุ์อะไรเนี่ย
ต้นที่โทรม
เดี๋ยวค่อยดู
พันธุ์เขาแถมมาให้ต้นหนึ่ง
บอกว่าต้นนี้ต้นนี้เยอะมาก
เขาบอกนวลทองจันทร์ใช่บอก
แต่ว่า ลุงแบ่งโซนบ่
ว่า
แบ่งโซนว่า ต้นไหนต้นไม้อะไรนะกี่ปีไว้จักปี
ไม่ปลูกพร้อมกันล่ะบัดนี้ที่พวกนี้มันที่เป็นโรคปลูก
ร่วม
มันตาย
ซ่อมนะครับ
อืม อ๋อปลูกซ้อม ต้นน้อยนี่ก็ใส่ทั้งเปนี่ก็ได้นี่ ไปฉีดอดีไป
ก็ฉีดทางใหญ่แหละผ่านทางใหญ่แล้ว
อือหือ เดือนหน้าเจอกันนะลุงเด้อ
ครับ
เดือนหน้าคุณจะจำอีติ๊กได้อยู่บ่ลุง
มาดู
อะไรหมดล่ะ เพราะท่านไม่ใส่ดอก
โอ้ต้นนี้กระดกครับ
ทุกต้นทุกต้น
ต้นนี้ครับต้นนี้ครับ
ได้เงินล้านเลยนี่
โมซังคิง
ต้นนี้กระดกเนาะ
โอ้
ไหนหลงอยู่ไหน
เนี่ยหลงต้นนี้นี่
หัวมันเหนียว
หลงต้นนี้
อ๋อหลงเนาะ
แต่ต้นนู้นจะสวยกว่าเพราะต้นนี้ผมจะลงไว้ ลูกเยอะไงไว้ผลเยอะแต่ลูกเขาไม่ค่อยโตไม่ค่อยขยาย
มันยายรันแหละมันยายรันต้องเรียนรู้
แต่ต้นนู้นสวยต้นนู้นลูกสวยดี
เราก็ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้
ถูกใจแต่โอ้โหถูกใจทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งทุก ส่วน ถ้าเป็นคนก็นางสาวไทยเลยลุง
นางงามจักรยาน
นางงามจักรวาล
นางงามจักรวาล
มาดู โมซังคิงดินแดง เดี๋ยวเราดู โมซังคิงดินดำดูแล้วมาดูโมซังคิงดินแดง
เฮ้ยไม่เอาหมูซันคิงมาให้ชิมบ้างล่ะ ลูกล่วงเมื่อเช้าน่ะ
โอ้ย
ไม่พอกินเลยใช่ไหม
ตาทวดเส้นตาทวดพอดีเลย
เนี่ยครับ มันเป็นหมูซันคิงครับ
โมซังคิงลูกใหญ่นะครับโมซังคิงไม่ใช่ลูกเล็กนะครับอยู่ดินแดงเราลูกจะใหญ่นะครับ
ได้ผลผลิตปีแรกครับปีนี้
ปีแรกครับ มันของยายลันเลยยายลันก็ปีแรกเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ลูกสวยมาก
ลูกสวยลูกสวยเนาะ เดี๋ยวไปดู มีหลงด้วยเนาะ
หลงลับแลครับมีหลงลับแลด้วยครับ
ครับครับไหนว่ามีหลงครับเดี๋ยวไปดูหลงก่อน
หลงต้องต้นนู้นนะครับ
ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้เดี๋ยวพาไปดูหลง แต่เราไม่หลงป่าแน่นอนครับมากับผมนะ
แต่ว่าเราไม่ต้องลงไปรับแลนะ
อยู่คนหารมีแล้วค่ะ
อยู่ขุนหารมีแล้วนะ
นี่หลงภูเขาไฟแล้วไม่ใช่หลงลับแล
ภูเขาไฟแล้วเราไม่ต้องไปถึงนู่นเนาะ
ครับ
ลูกสวยทุกต้นเลย
ดูครับต้นเขาใหญ่อลังการมากนะครับดูต้นนะครับ
ดูต้นหน่อยค่ะทุกต้น
สวยทุกต้น
เมื่อเช้าก็มีแม่ค้ามาจีบอยู่ความหนาม140
เห็นแล้วชื่นใจเลยนะ
โอ้ทางโน้น 150แล้ว
160เมื่อเช้าให้160
เหรอ
แต่ยังไม่ตกลงเพราะฐานลูกค้าเก่าของปีที่แล้วยัง
ยังเยอะ
ติดต่อมาอยู่ครับทุเรียนเราไม่เยอะเราก็
ทีนี้ก็ ทีนี้เราก็สงสารคนกินเนาะ
ขาย ใช่
ใช่คนที่เคยซื้อกับเราเน่ะเราก็สงสารเขา เดี๋ยวไม่มีอะไรให้เขาได้ชิม
ไปปลูก
เนาะ
ยายลั่นไปปลูกให้
ไม่มี
อันนี้ของลุง8 ไร่บ่แม่นบ่
ประมาณ7 ครึ่งนี่แหละ 7
7 ครึ่ง
เจ็ดครึ่งนะแต่ว่าอันปลูกก่อนไม่เยอะ
กว่าๆนี่แหละ
อันนี้ประเมินประมาณแล้ว
ปลูกก่อน
มีสองรุ่น
ได้ล้านกว่า 50 กว่าต้น
อืม ในร้านกว่าปีที่แล้วนี่บ่ล้าน
บอปีที่แล้วมันมีสองรุ่นครับแล้วก็มัน
ไม่ปี ที่แล้วก็แล้วเราได้ใช้อดีช่วงสุดท้ายเลยเนาะตอนนั้นเอามาใช้
ใช่ใช่
ขวดหนึ่ง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้ใช่บ่ท่าน
ไม่ทัน
ครับแล้วปีนี้
ก็ได้ใช้ตอนสุดท้ายแล้วก็เลยได้ใช้ต่อมาทำใบทำ
อืม
ทำมาเรื่อยๆไอ้ใช้
อะไรต่อ
ทำมา
RD
ได้ทำใบ
2551มาเรื่อยแหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้นเขาตอนผมมาดูช่วงเขาทำใบอู้ใบสวยมากเลย
ถึงได้
แต่ว่าปีนี้ใ
ใส่เต็มที่
ใช่เต็มที่
ส่เต็มที่
ครับครับ
ใช่ใช่เต็มที่เลย
ลูกจะสวยนะ
ครับลูกสวยครับ
ลูกสวยๆเต็ม
ครับ
เดี๋ยวมาดูหลงหลงอยู่ไหนเนาะหลง
มัน
มันสะอาดสวย
คือยังไงล่ะลุงคือมันพร้อมหมดอ่ะ
พร้อมทุกอย่างเลย
พร้อมทุกอย่าง
ดูเขาเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะครับมัน
ใช่ลุง
เป็นสาวกับเป็นสาวเป็นไง
กับคือครับเป็นสาวแบบคือแบบมีชีวิตชีวานะครับ
ผู้สาวขึ้นไหม
ถึงไม่
มาไปพาไปดูหลงหน่อยอยู่ไหนหลง โอ้ตัวนี้ก็ ดกเนาะดูดกดกดก ตัวนี้ดกมากเลย
แล้วของท่านล่ะ
ของผมยังอันนั้นอยู่ ของผมยัง
คือแบบว่ากำลังจะเร่งแบ่งภูอยู่
ใช่ อันน้ำกี่นาทีนี่
ในบ้านให้40เมื่อวานฝนมาพอดีเลย
ว่ามาเขาทั้งที
โอ้ย
ผลงานอาดีครับ
เป็นยังไงคะคุณนาย
อ้าวในหลงอยู่ไหนนี่
นี่หลงอยู่ต้นนี้นี่
ทำไมมันสวยงามมากอย่างนี้อ่ะ
ต้นซ้ายมือเรา
ขนาดถ้าอยู่ริมทางมันยายลันคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนมาเคาะประตู ขนาดอยู่สวนอ่ะมันไม่อย่างนี้นะลุงโอ้ยคนมาจีบนั่นน่ะ
ถามสื่อมาจีบ
มัน
ทุกวัน
อยู่ริมทางด้วยน่ะนะอยู่สวนนะเนาะ
ทุกวันเลยอ่ะ
ไอ้พวกพ่อค้าย่อยก็ตามพวกหลงก็ตาม
โอ้ลูกสวยเนาะลูกสวยลุง
แต่ย่อยก็มีแผงเอง
นายลงอะไรลง
นะครับหลงลับแลต้นนี้
มาลุงพามาดู หลงดินแดงครับ หลงดินแดง เป็นหลงดินแดงเนาะ ลูกสวยมากเลย
ลูกกลมสวย
ชมสวยเนาะ
บ่ต้องลงไปที่สกิบ่ต้องลงไปทางอื่นเด้อ
บ่ต้องลงไปอุตรดิตถ์ดอกลงภูเขาไฟก็
น่า
นี่แล้ววันนี้
อะไรนะอะไรนะหลงภูเขาไฟก็มีนะครับนี่
อร่อยครับเนื้อเนียนหอม
โอ้ยดูครับดู
เป็นเหมือนไอศครีมครับ
ดูครับดูสวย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 
สวยงามมาก
สวยงามครับ ผลงานอาดีครับ2551ครับ
เป็นทุเรียนพวงครับ
เรือนทวงเนาะก็สวยอยู่ เดี๋ยวพาชมให้ทั่วๆหน่อย สวนที่ใช้อาดีเนาะ ว่าผลงานของอาดีน่ะเป็นยังไงบ้าง ว่ามันดกทุกต้นไหม เดี๋ยวพามาดูนะครับ
ไว้ลูกพอดีต้นไงมันเลยลูกมันสวย
ใช่
ข้างล่างนี้เป็น
ต้นนู้นแม่บ้านเขาไว้เยอะ
ของเราเหมือนกันไม่เยอะมากลูกไม่เล็กไม่ใหญ่เลย โอ
อันนี้หมอน้ทองเขาปลูกคู่ไง
ยยาลันเหมือนกันเลย โอ้ว่าแต่งให้ลูกนับลูกนับไม่ยอม
นี่บอกให้เขาเหลือไว้สัก70ได้ต้นนั้นเขาบอกไม่เป็นไรพ่อลองแบกดูผลว่า
โอ้ย ไป
แบกทีนี้สิมันลูกมัน
จะได้จบไงเรียนจะได้จบ
นี่แหละยายลันจะจบปีนี้แหละ
จบปีนี้ยายรันเรียนจบปีนี้
ทุเรียนเนี่ยจบยากนะ
เรียนได้ไม่จบใช่ไหมทุเรียนเรียนไม่จบเนาะ
จบคือว่าเอาลูกกลัวเอาลูกมาเยอะนะลุง
โอ้ยดกมากเลยตอนนี้ ก็ดกทุกต้นเนาะ
แล้วก็ดกทุกต้น
ดกทุกต้นใบก็สวยเนาะใบก็สวย
ใบก็ดูยังสดใสอยู่ ใบไม่หดไม่
ใบโดนสีเข้มเนี่ยแต่เป็นมัน เนี่ยเขาสังเคราะห์แสงได้ดีมากนะ ต้นถือว่าต้นสมบูรณ์
ใบหนาใบมันแบบ
ครับ
โอ้โหใบจริงเขาออก สุดๆไปเลย
ใบใหญ่
มาทางนี้พามาดูต้นนี้ดิ โอ้ยครับตัด ทุเรียนภูเขาไฟดังมากนะครับดูนะครับ ดูนะครับลูก นี่สุดแค่นี้จะไม่แดน
จ้ะ
โอ้ปักหลักไม้ไผ่นะทำหลัก
เสาหลัก
ดูนะครับทุเรียนภูเขาไฟเขารู้ว่าเขาจะใช้ไม้ไผ่นะครับ
ปูฮะ ปู
ไม่กลัวคนขโมยนะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีไอ้นอนกระสอบอะไรเขาว่านะ
ไม่แน่ใจก็
ไม่แน่ใจเหรอไม่มีเหรอ
ต้องเฝ้าอะครับตอนนี้
ต้องเฝ้าเนาะ
ต้องอยู่โยงแล้วตอนนี้
อันนี้
นี่สวนน้อง
สวนใครครับ สวนน้องชายบ่
ส่วนน้องชาย
โอ้ต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่เขาไม่ได้ใช้อาดีใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
ก็ใช้ของกิฟฟารีน
อ๋อ
ใช้กิฟฟารีนเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเทียบกันได้เลย
อ๋อ ก็ต้นเขาใหญ่นะแต่ก็ไม่มีลูกเนาะ
ต้นใหญ่ แต่ลูกบาง
ครับ
ลูกบางลูกบาง
ลูกบาง
และทรง
ลูกบาง
บางใบบาง
ไม่สวย ทรงก็ยังดูจากนั้น
ใบกระสู้ดูผิดกันนะ
ครับ
อันนี้แดนเราเนาะของเขา โอ้เขาต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่เท่ากับต้นเราแหละ
ปลูกพร้อมกันไหม
วันเดียวกันเลย
นั่น อ๋อปลูกวันเดียวกันเลยทั้งแปลงแล้วก็
ปลูกวันเดียวกันเลยเนี่ยรุ่นใหญ่
เดียวกัน
แบ่งกัน
เนี่ยปลูกวันเดียวกันใช่แล้ว
อ๋อครับ
แล้วก็
ค่อยมาแบ่งมาปัน
อันนี้ของน้อง
ครับ
อันนี้ของคุณไพรัตน์เนาะ
ครับ
อันนี้ต้นนี้เขาไม่ได้ใช้ RD นะฮะ
อ๋อ มันได้ใช้อาดีเนาะ
ต้นนี้เขาไม่ได้ใช้ RD
ก็
ครับ
สวนติดกันนะครับดูสวนติดกัน
ดูสวนติดกันเลยครับดูใบนะฮะดูใบ
มีรั้วค่ะ มีรั้ว
ดูไป
เนี่ยใบจะ
มาดูสวนอาดีหน่อย
เนี่ยดูใช้นี่ใช้ RD นะครับ เห็นแล้วครับรั้วติดกันนี่แหละสวนพี่กับน้องนี่แหละ
อ๋อ สวนพี่กับสวนน้องเนาะ
โอ้ต้นนะลุงต้นอะ อย่างกับต้นมะพร้าวอะ
มาดูครับเดี๋ยว ดูนะครับต้นทุเรียนใช้อาดีนะครับ
ก็แตกใบอ่อนเขาก็แตกเยอะครับ
แ
เนี่ยครับ
ตกใบอ่อนแต่เยอะเนาะ
แตกใบอ่อนเขาก็แตกนะฮะ
แตกยาวครับทั้ง
ดูนะครับ
โอ้
กิ่งข้าง
ทุเรียน
ใช่ครับ
ทั้ง ยอดแขนงยอด กิ่งยอดเขาก็
อืม
ออกหลายใบครับ
ออกหลายใบเนาะ
หลายใบมากเนี่ยตอนนี้ก็นับได้อยู่
ครับ
ครับกว่าจะกลางชุดนี้กลางหมดก็น่าจะ 6-7 ใบครับ
แสดงว่า
เพราะว่าใบชุดนี้ผมจะทำเป็น
ใบแรกเลย
ใบแรกปีหน้าครับ
อ๋อ
ตีเป็นใบแรกเลยเนาะ
ใบชุดนี้จะเป็นใบพื้นของปี
ครับ
ปีต่อไป
ฤดูกาลต่อไป
ปีต่อไป
เนาะ
ครับ
ปีต่อไป
ก็ใช้อาดีใช้อาดีก็ใบจะออกดีอย่างนี้เลยออกทุกอันนะ
แสดงว่าพอใจมากใช่ไหมใช่อดี
พอใจครับพอใจครับดี
พอใจเลยนะ
พอใจนะ
มากเลยครับถูกใจมากเลยครับถูกใจ
เดี๋ยว <laughs> นี่เป็นการยืนยันเลยนะ
มา
ยืนยันโอ้โหดี
ก็ใช้ดี
ถูกใจมากครับ
ถามหน่อยเหอะ ถามหน่อยเหอะ ถามหน่อยเหอะทำยังไงถึงทุเรียนสวยขนาดนี้
เนี่ย
การดูแลครับ
ดูที่การดูแล
ทั้ง ครับ ปุ๋ย
ปุ๋ย
น้ำ
น้ำ
พวกยากำจัดแมลงนะครับก็มีจะเป็นจะพวก
พ่น ตามระยะเลย
ครับตามระยะที่กำหนด
ครับ
7-10 วันตามระยะที่
7 ถึง 10 วันดูนะครับลูกนี้ครับลูกนี้สวยมากเลย
ตามสูตรนะครับ
โอ้โหกี่ภูเนี่ย โอ้ยเกือบ6นะนี่
เต็มภูเลยเนาะ
เต็มภูทุกภู
โอ้เต็มภู
โอ้โหเต็ม
เลยค่ะ
เลยเนาะ
ทุกลูกเลย
นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
ก็ที่ฉีดบำรุงลูกบำรุงผลตอนนี้ก็มีอะมิโนนะครับอะมิโนผมใช้ RD 2551
ครับ
อ่า
แล้วก็แคลเซียมโบรอน
อืม
นะครับแล้วก็เป็นพวกน้ำตาลทางด่วน ครับที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
ครับก็
อ๋อ
แต่ว่าอะมิโนเนี่ยผมจะใช้ยืนพื้นผมจะใช้ของ
ใช้
RD 2551เป็นหลัก
ครับ
ผมใช้ตลอด
ครับ
ใช้ทุกครั้งที่ผมฉีดพ่น
อืม
โอ้โหต้นสวยมากลูกก็ดกด้วยโอ
ต้นก็สวยต้นเขาเนี่ยโอ้โห
้
ต้นสมบูรณ์ครับ
ต้นเขาโตได้โตดีเนาะ โตได้โตดีแต่เขาดกดกแล้วเขาดูใบเขาไม่โทรมเลย
ครับ
ใบเขายังดำปื้อเลย
ใบยังดูแล้วยัง
ดูแบบโอ้โห
มีเก็บ
ปีหน้า 100 ลูก
อาหารอยู่เยอะอยู่
ปีหน้า100ลูก
ยังมีอาหารเหลืออยู่เยอะอยู่
ปีหน้าน่าจะได้100 ลูกเนาะ
ปีหน้าน่าจะได้ 100ลูกสบายสบายเลย
ไว้ลูกสบายสบายอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมจะลองขยับขึ้นเป็น100 ลูก
อ๋อได้เนาะกี่ขนาดนี้น่าจะได้น่า
ด้วย ครับ
ได้ได้ได้
จะได้
เพราะว่าอายุต้นด้วยแล้วเราก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
อ่า
ก็คือเรามั่นใจอะครับ
ครับ
ก็ นะครับทุเรียนภูเขาไฟก็ปลูกกันเยอะมากที่เราขับรถผ่านมาเนาะ
อ่า ครับ
เยอะมากเลย
ครับ
ก็อยากเห็นโดรนเห็นลุงว่าเห็นลุงกระติกไปบินโดรนแถวภาคเหนือนะ
อ่า
ฝากถึง Dr. Gon ด้วยนะครับ
ครับ
ว่าทางเราก็ใช้เหมือนกันนะครับ RD 2551นะครับ
อ่า
ก็เอาลองเอาโดรนมาบินดูบ้างนะครับคือเยอะมากนะครับสวนทุเรียนทางนี้นะครับ
อ่าโอ้ ทะเบียนเยอะเนาะ
ทุเรียนเยอะครับทางนี้ลุง
ครับ
กำลังมาพ่นดูว่าโดรนเป็นยังไงจะสวยไหม
อ่า
นะครับ ก็ วันนี้ก็พามาเที่ยวแค่นี้แหละพามาชมสวนเพื่อนที่ว่าแนะนำให้ใช้
อ่า อ่า
การใช้ผลิตภัณฑ์
RD ครับครับ
ครับ
RD 2551เนาะ
ดีครับดีครับ RD 2551
พอใจไหม
พอใจครับดีมากถูก้ใจเลยครับ
โอ คนแนะนำก็ไม่ขายหน้าเนาะ
ไม่ขายหน้าครับของดีเรายินดีแนะนำต่อครับ
<laughs> คนแนะนำไม่ขายหน้าก็ดีแล้ว
แนะนำต่อแนะนำต่อครับ
มีเบอร์โทรไหมนี่เผื่อสาวๆอยากจีบ เบอร์โทร
สาวขอถ้าไม่ต้องจีบครับเพราะว่ามีครอบครัวแล้ว
ครับ
ก็จะเรื่องขอความรู้หรือ
ครับครับครับมีคำแนะนำ
มา แชร์ความรู้กัน
ครับคำแนะน
อ่า
ยินดีครับยินดี
ำยินดีเนาะ
นะครับก็
ขอเบอร์
ไพรัตน์นะครับชื่อไพรัตน์
ครับ
เบอร์โทร
ครับ 098 663
098-663-4278 ครับ
4278 นะครับ
พรานใต้ครับ
อยู่บ้านพรานใต้เนาะอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ครับ ก็ ไปมาก่อนจบก็ฝากถึง Dr. Gon ด้วยนะครับคิดถึงคนทาง อีสานบ้างนะครับ
ทางศรีสะเกษยังรอให้
ครับครับครับ
ยังรออยู่
อาจารย์ให้คำแนะนำด้วย
ครับครับครับว่างๆก็แวะมาด้วยนะครับ
ยังรอ ด็อกเตอร์อยู่ครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี